One, two, one, two, three, four.
So keep your head up, princess, for your crown falls. Know these voices in your head will be your downfall. I know it gets so hard, but you don't got far to go.
แผนกวิชาช่างกลโรงงานและเทคนิคอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคนิคนครขอนแก่น จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดรูปแบบการเรียนการสอนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดังนี้ ออนไลน์ on air on demand on hand on site โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา แผนกวิชาช่างกลโรงงานและเทคนิคอุตสาหกรรมนั้น มีการแบ่งหัวข้อและใช้เทคนิคการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ตามความเหมาะสม เป็นการบูรณาการเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนทุกกลุ่ม การศึกษาจากระบบการเรียนการสอนออนไลน์ของสถานศึกษา โดยทางแผนกวิชาช่างกลโรงงานและเทคนิคอุตสาหกรรม จัดรูปแบบการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Google Classroom Microsoft Teams และ Google Meet และโปรแกรม Zoom มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน รวมถึงการผลิตบทเรียนออนไลน์ด้วยตนเอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรรายวิชา เพื่อนำมาทำเอกสารประกอบการสอนที่มีคุณภาพ จัดทำใบงาน ใบความรู้ตามเนื้อหาของภาคปฏิบัติที่มีคุณภาพ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร และสภาพความต้องการของผู้ใช้ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร และจัดทำเครื่องมือวัดผล และประเมินผลที่มีคุณภาพครับ ให้นักเรียนนักศึกษาทุกชั้นปี เข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์ตามตารางเรียน โดยให้ผู้เรียนประสานกับครูผู้สอนทุกรายวิชาที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการเข้าชั้นเรียน การเรียน การส่งงาน และอื่นๆครับ
Throw my love away. Baby, don't throw our love just like me, still instigating things. Fucking up another perfect night when all you ever did was treat me right. You loving everything that I needed. I know it won't be easy, but darling, please believe me when I say I've changed. How can I lose you now? Oh, oh, the sirens are way too loud. Yeah, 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 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run.